รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมสต๊อปกอบกิจจันเจิดการครับ
ดิฉันน้องธานิชารีเป็นเอกชนะศักดิ์ค่ะ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการใจเปลี่ยนฝัน
รายการที่จะปลุกพลังใจเปิดมุมมองใหม่สู่ฝันอันยิ่งใหญ่ที่ทุกคนอยากเดินตามค่ะ
เราจะมาเจอเจอกันแบบนี้นะครับ ทุกวันเสาร์เวลา เจ็ดโมงถึงเจ็ดโมงครึ่งช่อง NOW ยี่สิบหก ชีวิตดีได้ไม่ต้องรอเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ
พี่สต็อปขาวันนี้นะคะต้องขอบอกเลยค่ะว่าแขกรับเชิญสุดพิเศษที่ทานเชิญมาเนี่ยจะต้องถูกใจทั้งตัวพี่สต็อปและก็เซอร์ไพรส์คุณผู้ชมอย่างแน่นอน
ครับ อืม ครับ
เพราะว่าเขานะคะเป็นผู้ชายที่มีหัวใจแกร่งมีดีกรีเป็นพ่อดีเด่นนะคะที่สำคัญเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จด้วยเราไปพบกับเขากันเลยไหมคะ
อืม โอ้ ครับ ไปเลยครับ
งั้นเราไปพบกับคุณเปล่งวงศ์สมบัติกันเลยค่ะ
เชิญเลยครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญของเราแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องให้พี่แนะนำตัวกับคุณผู้ชมนิดนึงนะครับ
ผมเปล่งวงศ์สมบัติครับครับ
พี่เปล่งอายุเท่าไหร่แล้วแล้วประกอบอาชีพอะไรอยู่ครับตอนนี้
ตอนนี้อายุ สี่สิบเจ็ด ปีนะครับอาชีพตอนนี้มี
อืม
สอง อาชีพก็คือหนึ่ง
ครับ
ทำธุรกิจส่วนตัว
ครับ
นะครับ สอง ก็คือเป็นพนักงานบริษัทครับ
ผมทราบมาว่าพี่เปล่งเนี่ย เมื่อก่อนอยู่ต่างจังหวัดมาก่อน ก่อนที่จะเข้ามาใช้ชีวิตในกรุงเทพ อยากทราบความเป็นมานิดนึงครับพี่
ครับ พื้นเพเดิมของผมนะครับเป็นคนจังหวัดเพชรบูรณ์
อืม
นะครับเมื่อสมัยเรียนชั้นประถมเรียนที่โรงเรียนบ้านหนองชุมแสง
ครับ
นะครับตำบลหนองแจงอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์
ครับพี่
นะครับหลังจากจบประถมหกแล้ว
ครับ
นะครับก็คืออยากจะเรียนต่อนะครับก็คือไปสอบเข้าโรงเรียนประจำอำเภอ
อืม
นะครับพอสอบติดแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันมีอุบัติเหตุในครอบครัว
ครับ
นิดหนึ่งไม่สามารถที่จะทำให้ผมเนี่ย ไปเรียนต่อที่โรงเรียนประจำอำเภอได้
ครับ
นะครับพอดีมีรุ่นพี่นะครับที่โรงเรียนบ้านหนองชุมแสงเนี่ยไปบวชเรียนที่อำเภอหล่มสัก
ครับพี่
นะครับก็คือเป็นสามเณร
ครับ
นะครับมามาชวนผมไปเรียนที่อำเภอหล่มสัก
ครับ
นะครับผมก็ได้ไปเรียนที่อำเภอหล่มสักโดยบวชเป็นสามเณร
มีที่มาที่ไปยังไงถึงได้มาประกอบอาชีพด้านนี้อะคะ
คือเดิมนี่ผมก็เป็นพนักงานบริษัท นะครับหลังจากนั้นก็มามองดูว่าเออเราเองก็อายุเยอะ
ค่ะ
ครับพี่
มากแล้ว
ครับ
นะครับก็เลยตัดสินใจลาออกจากบริษัท
อืม
แล้วก็มาประกอบธุรกิจของตัวเองนะครับจดทะเบียนการค้านะครับก็คือตั้งเป็นบริษัท
ครับ
ดับเบิลยู พี เอส Garment นะครับทำเสื้อผ้าเด็กนะครับก็มีบริษัทบริษัทหนึ่งซึ่งให้โอกาสเข้าไปร่วมงาน
อืม
ที่บริษัทนะครับก็คือชื่อบริษัท
อืม
ที ที เอส Knitting Thailand
ตัวของพี่เปล่งเองเนี่ยมีความบกพร่องในเรื่องของร่างกายตรงตรงไหนบ้าง
ผมเป็นคนพิการนะครับทางกายหรือการเคลื่อนไหว
ครับ
นะครับตัดขาข้างขวาเหนือเข่า
อืม
นะครับตั้งแต่
ครับ
เบญจเพสแล้วนะครับ
อืมก็ประมาณอายุยี่สิบห้าเนาะ
ใช่ครับอายุยี่สิบ
จากอุบัติเหตุ
ใช่ครับ
ท่านก็อยากถามพี่เปล่งนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่เปล่งไม่ได้มีความสามารถแค่ร้องเพลงแต่งกลอนนะคะแต่ได้รับรางวัลมากมายโดยเฉพาะรางวัลชิ้นนี้ค่ะไม่พูดไม่ได้เลยนั่นคือ
อืมอืม ครับ
พ่อดีเด่นค่ะเป็นมายังไงคะถึงได้รางวัลนี้แล้วก็ได้มาจากที่ไหนคะ
เอ่อจริงๆครอบครัวครอบครัวของผมเนี่ยเป็นครอบครัววิกฤต
อืม ครับ
นะครับเนื่องจากว่าผมผู้นำครอบครัว
ครับ
ค่ะ
นะครับเป็นผู้บกพร่องแล้วลูกสาวคนเล็กผมนะครับก็ก็เป็นผู้พิการการดูแลในครอบครัวเนี่ย ก็เรียกว่าจะใส่ใจมากกว่าคนปกติทางโรงเรียนก็เลยมองว่าโอเคคุณเปล่งก็เป็นผู้พิการ
ครับ
นะคะ
อืม
ลูกก็เป็นผู้พิการทางโรงเรียนก็เลยมีการสรุปบอกบอกว่าคุณเปล่งต้องได้รับพ่อดีเด่นในปีในปี
อืม
อืม
นั้นครับ
น่าชื่นชมมากค่ะพี่ต๊อบแล้วท่านก็อยากทราบอีกนิดนึงนะคะว่าในเวลาที่เราเนี่ยต้องการแรงบันดาลใจหรือต้องการกำลังใจอะค่ะใครที่เป็นกำลังสำคัญให้เราแบบมีรอยยิ้มอยู่ได้ถึงทุกวันนี้บ้างคะ
ครับ
ครับณในวันที่ที่ผมประสบอุบัติเหตุแล้วก็มีความพิการเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นก็คือคุณแม่ยังอยู่
ค่ะ
อ๋อ
นะครับยังมีชีวิตอยู่เพราะฉะนั้นคุณแม่ก็คือจะเป็นแรงบันดาลใจทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่คุณแม่จะรู้คุณแม่จะเห็นแม้กระทั่งเราแอบทำคุณแม่ก็จะรู้
ครับ ครับ อืม
นะครับในในในวันที่ผมพิการแรกๆเนี่ยหลังจากผมออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับผมรับไม่ได้
อืม
ครับ
อืม
นะครับรับไม่ได้ว่าตัวเองเนี่ยจะต้องมาเป็นคนพิการนะครับมีการทำร้ายตัวเอง
อืม
ครับ
นะครับพอมีการทำร้ายตัวเองปุ๊บมันมีแผล
ค่ะ
นะครับมันมีบาดแผลเกิดขึ้นกับตัวผมเองทีนี้ผมก็ปกปิด
ครับ
นะครับปิดเรื่องนี้ไว้ไม่ให้แม่รู้ผมทำยังไง
อืม
แต่แม่เห็นพฤติกรรมผมเปลี่ยน
ครับ
นะครับแม่จะรู้ว่าพฤติกรรมผมเปลี่ยนแม่ผมก็เลยไปแอบกระซิบเบาๆกับพี่ชายผมว่าเฮ้ย
อืม
เปล่งมันเปลี่ยนไปนะ
ครับ
อืม แม่ก็ ให้ไปทำกายภาพบำบัด
ครับ
ที่โรงพยาบาลเลย
ครับ
นะครับโอเคครับ คือหลังจากที่ผมไปไปถึงตรงนั้นแล้วเนี่ย ผมเห็นคนที่ที่เขาเป็นมากกว่าผม
ครับ
นะครับบางคนขาดแขนขาขาดสองข้าง บางคนก็คือขาขาดสองข้างแขนขาดอีกข้างหนึ่ง
ค่ะ
แต่ ผมเห็นการการสื่อของเขาออกมาทางคำพูดทางสีหน้าเขาไม่มีความทุกข์เลย
อืม ค่ะ
ผมอยากทราบนิดนึงครับว่ามีเหตุการณ์ไหนครับที่ที่พี่ยัง เป็นเหตุการณ์ที่ประทับใจสำหรับพี่
คำถามนี้ชอบใจมาก
อืม
นะครับคือหลังจากผมที่ผมประสบอุบัติเหตุแล้วเนี่ย
ครับ
นะครับคุณแม่ก็บอกว่าเฮ้ยเปล่งเองทำงานทำงานไปได้สักระยะหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวก็กลับไปอยู่บ้านเรานะ
อืม
เพราะว่าแม่ดูแล้วเนี่ยเองเหมือนจะไม่มีเนื้อคู่ผมทำงานไปได้สักระยะหนึ่งก็มีน้องผู้หญิงคนหนึ่ง นะครับมาสมัครงานแล้วก็ทำงานในหน่วยงานเดียวกัน
ครับ
นะครับ แล้วผมตัวเองก็มาเรียนปริญญาตรีนะครับซึ่งผมเรียนปริญญาตรีอยู่สองที่ก็คือที่ราชภัฏบ้านสมเด็จแล้วก็มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชแล้วจีบจีบไม่เป็นตรงที่ว่าเราอายุเยอะแล้วก็คือไม่รู้จะพูดอะไรกับเด็ก
อืม
นะครับก็คือตั้งใจเรียนจนกระทั่งจบแล้วก็ถามเขาเลย นะครับว่า พี่เปล่งชอบคุณนะ
ครับ
รังเกียจรังเกียจพี่เปล่งไหมที่พี่เปล่งเป็นอย่างนี้เขาก็ไม่ได้บอกว่ารังเกียจหรือว่ารักเขาบอกว่า ไปถามพ่อดูก่อน
อืม
นะครับ ผมก็ ไม่ไม่เข้าถ้ำเสือก็ไม่ได้ลูกเสือแต่พ่อเขาไม่ใช่เสือนะครับ ผมก็ไปบอกคุณแม่ผมว่าแม่ ที่แม่บอกว่าไม่มีนะคู่ตอนนี้ผมมีนะ แม่ไปขอสาวให้ผมหน่อย
ครับ
แม่ก็นอนไม่หลับทั้งคืนเลยครับ กลัวไปขอแล้วเขาเขาจะไม่เอา นะครับเขาจะไม่รับเพราะว่าเราเองก็
อืม
สภาพอย่างนี้ใช้คำว่าสภาพแบบนี้
ครับ
นะครับแต่พอไปถึงมันมันคนละเรื่อง
ครับ
นะครับตรงที่ว่าคุณพ่อเขาบอกว่า ปลูกเรือนตามใจผู้อยู่ ปลูกอู่ตามใจคนนอนเท่านั้นแหละผมรักว่าที่พ่อตาผมมากเลย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่ผมแบบ จดแล้วก็จำไว้ จนจนกระทั่งถึงทุกวันนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับเราคุยกันมาสักพักแล้วนะครับมีทั้ง ความรู้สึกที่ตื้นตันมีความมีทั้งความรู้สึกที่
ประทับใจ
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักนะครับเดี๋ยวในเบรกหน้านะครับเรากลับมาคุยกับคุณพ่อดีเด่นคนนี้ต่อแต่ในเบรกนี้เนี่ยผมขอเบรกไว้สักครู่หนึ่งไปชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนครับ
ค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะครับกับช่วงเปิดใจฝันเป็นไงบ้างครับน้องทัน
ก็รู้สึกประทับใจในตัวพี่เปล่งมากค่ะ เพราะว่าพี่เปล่งเนี่ยเอาจุดบกพร่องของตัวเองเนี่ยมาเป็นจุดเด่นนะคะแล้วก็มุ่งมั่นที่สำคัญคือมุ่งมั่นต่อการศึกษา
ครับ อืม
คือไม่ได้ทิ้งการศึกษา
ครับ
ถึงแม้ว่าร่างกายเราจะเป็นอุปสรรคต่อการเรียนตอนที่พี่เปล่งเนี่ยไม่ได้เรียนแค่จบปริญญาตรีเท่านั้นนะคะแต่เรียนจนถึงปริญญาโทด้วย
อืม อืม
แต่ว่ากว่าจะฝ่าฟันมาได้ต้องเจออุปสรรคมากมายเลยใช่ไหมคะ
ในในเรื่องของการเรียนปริญญาโทเนี่ยนะครับจะใช้คำว่าเราเรียนทั้งครอบครัวก็ได้
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าฟอร์มวันที่ผมไปเรียนถึงจังหวัดนนท์
อืม
นะครับผมลืมเอกสาร
ค่ะ
ครับ
แฟนผมกับลูกสาวผมก็นั่งแท็กซี่เอาเอกสารไปส่ง
อืม
นะครับอาจารย์ฟังดูแล้วก็บอกโอ้นี่ตกลงนี่เธอเรียนทั้งครอบครัวเลยใช่ไหม นะครับแล้วอีกอีกอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นอุปสรรคไปเรียนก็คือต้องนั่งรถเมล์ไปเรียน
<laughs>
ครับ
ตอนตอนขึ้นเนี่ยก็คือถึงจะสูงยังไงก็แล้วแต่นะครับคือเขาจอดแล้วเขาหยุดให้เราขึ้นแบบสบายๆ
ค่ะ
อืม
นะครับแต่ตอนลงนะครับเขา
ไม่สบาย
คือไม่สบายไม่สบายตรงที่ว่านะครับเวลาเขาจอดเขาแค่ชะลอ
ค่ะ
อืม
นะบู
มาแบบ smooth
แล้วก็ออกเลยนะครับ ถ้าคนปกติทำไงครับโดดลงได้ไหมครับกระโดดลงได้แต่เรานะครับกระโดดลงไม่ได้นะครับถ้ากระโดดลงมาแล้วประสบอุบัติเหตุหรือเป็นอะไรขึ้นบอกดูสิ
กระโดดกระโดดครับพี่ เออ อืม
นะครับอย่างนี้แล้วยังจะกระโดดอีกนะครับ
อืม อืม ครับฝากนิดนึงสำหรับผู้ใหญ่ที่ดูแลในเรื่องนี้นะครับในเรื่องความสะดวกสบายของผู้พิการหรือว่าผู้บกพร่องทางร่างกายนะครับมันไม่ใช่แค่เรื่องเล่นๆแล้วมันเป็น บุคคลหนึ่งจำนวนเป็นประชากรหนึ่งจำนวนที่เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆในประเทศไทย
ใช่ ค่ะ
ใช่
แต่พี่ต๊อบเชื่อไหมคะว่าพี่เปล่งเนี่ยมีวลีเด็ดด้วยค่ะที่
ครับ อ๋อ
รู้สึกว่ามันแปลกแล้วก็มันเป็นคำที่ง่ายๆที่เอามามารวมกันเป็นประโยคแต่ว่ามันมีความหมายลึกซึ้งมากค่ะประโยคนั้นก็คือใครกินข้าวคนนั้นก็อิ่ม
อืม ครับ
ซึ่งมันเป็นประโยคที่มีความหมายลึกซึ้งอยากให้พี่เปล่งช่วยอธิบาย
ครับ
อืม
คุณผู้ชม
คำว่าใครกินข้าวคนนั้นก็อิ่ม นะครับอันนี้ก็คือในในในฐานะที่เราบวชเรียนเขียนอ่านมานะครับไอ้คำว่าใครกินข้าวคนนั้นก็อิ่มอิ่มเนี่ยมันก็จะไปแบ่งเป็นอิ่มดีกับอิ่มไม่ดีอิ่มสุขกับอิ่มทุกข์เพราะนั้นคำว่าใครกินข้าวนะครับใครประพฤติดีใครทำดีใครปฏิบัติชอบนะครับก็เหมือนการ
ครับ อืม อืม ครับ อืม
การกินการทานหรือว่าการเสพสิ่งที่ดีเข้าไป
อ๋อครับพี่
นะครับเพราะนั้นสิ่งที่เราจะได้รับก็คือความสุขนะครับแต่
อืม ค่ะ
อืม
ถ้าใครเสพใครบริโภคใครทานสิ่งที่ไม่ดี
อืมก็มีผลกับคนนั้น
นะครับไม่งาม ก็จะเป็นทุกข์รู้สึกไม่สบายใจนะครับเพราะนั้นก็คือใครทำง่ายๆก็คือใครทำอะไรก็คือจะได้
ค่ะ อย่างนั้น
อย่างนั้น
ครับ
นะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับนอกจาก ตัวแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับพี่เปล่งแล้วเราก็ยังมีแขกรับเชิญคนพิเศษก็คือภรรยาของพี่เปล่งนั่นเองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวรบกวนพี่แนะนำตัวกับคุณผู้ชมนิดนึงนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อประไพพันธ์บุญพิมพ์ค่ะ ชื่อเล่นพี่ไก่ค่ะ
ห่างกันกี่ปีครับพี่โทษที
ก็ประมาณแปดถึงเก้าปี
แปดถึงเก้าปีนะครับ
ก็อยากจะถามพี่ไก่ค่ะว่าตั้งแต่เรารู้จักแล้วก็เอ่อมาใช้ชีวิตคู่กับพี่เปล่งเนี่ยเราชอบลักษณะนิสัยของพี่เปล่งตรงไหนบ้างคะที่เรารู้สึกประทับใจและชื่นชอบ
ก็ ค่ะ พี่เปล่งเป็นคนที่มุ่งมั่น
ค่ะ
แล้วก็มีมีเป้าหมายในชีวิต แล้วก็เป็นคนที่ถ้าเจออุปสรรคแล้วไม่เคยยอมแพ้เลย คือแกจะสู้ตลอด
อืม
แล้วก็มองบวกตลอดเวลา
ค่ะ อืม
ค่ะ
อืม
แล้วเท่าที่เราได้ใช้ชีวิตอยู่กับพี่เปล่งมาค่ะพี่ไก่ได้เอ่อมีมุมมองหรือทัศนคติอะไรต่อสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปไหมคะ
ก็อย่างเมื่อก่อนนะคะ คือเมื่อย้อนไปเมื่อสิบ สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย การที่ มีบุคคลที่มีความบกพร่องคนหนึ่งเนี่ย คือเรามองว่าเขาจะต้องเป็นส่วนหนึ่งที่เราสังคมต้องให้การดูแล
อืม
เราจะต้องช่วยเหลือเขา
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าเขาไม่ต้องการที่จะให้เราไปดูแลขนาดนั้น เขาต้องการแค่ให้เราให้กำลังใจแล้วก็ให้โอกาส
อืม อืม
เขาได้พิสูจน์ตัวเองว่าเขาอยู่ในระดับนี้หรือเขาเป็นเป็นเป็นเดี๋ยวพูดง่ายๆว่าเป็นผู้พิการ
ครับ พฤติการอืม
เขาก็ไม่ได้เป็นภาระของสังคม
ภาระ ครับ
เขาเป็นบุคคลหนึ่งที่สามารถช่วยเหลือสังคมได้ แล้วก็เป็นหนึ่งความคิด แล้วก็หนึ่งแรงใจในการต่อสู้ชีวิตของเป็นเป็นให้กับอีกหลายๆคนได้ค่ะ
อืม อืม คือคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบนะครับในเรื่องของ ลูกนะครับทั้งสองคนคนโตเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุสิบสี่ค่ะ
สิบสี่ผู้ชายผู้หญิงเลย
ผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิงนะครับอีกคนหนึ่งก็คือผู้หญิงเหมือนกันอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ผู้หญิง อ่าผู้หญิงเหมือนกันค่ะอายุเก้าขวบค่ะ
ลูกหนึ่งคนของพี่ทั้งสองคนเนี่ยเป็น ผู้ที่บกพร่องทางร่างกายเหมือนกัน
อ่าบุคคลเป็นลูกคนที่สองค่ะที่บกพร่อง
ลูกคนที่สองคนเล็กเนาะ
ใช่ค่ะ
ผมอยากทราบนิดนึงครับขออนุญาตถามนะครับตัวน้องเองมีปัญหาในเรื่องของ
ค่ะ
บกพร่องทางร่างกายตรงไหนส่วนไหน
อ่าคือน้องบกพร่องในเรื่องของด้าน การเคลื่อนไหวคือขาทั้งสองข้างเกร็ง
อืม ครับครับ
ค่ะ ไม่สามารถที่จะเดินได้ณตอนณตอนนี้นะคะเพราะว่าตอนนี้กำ
อืม เกิดเกิดจากอะไรครับพี่
เอ่อเกิดจากตอนคลอดค่ะน้องคลอด
อ๋อ
ได้ประมาณเจ็ดเดือนน้องคลอดก่อนกำหนด
ครับ อ๋อ
แล้วก็ช่วงนั้นน้องขาดออกซิเจน
ครับ
ค่ะก็เลยทำให้สมองในส่วนที่ควบคุมร่างกาย
ร่างกายบกพร่องไป
บกพร่องไปค่ะ
แต่ว่ามีโอกาสหาย
ก็คุณหมอบอกว่ายังมีโอกาส
แต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวน้องจะหายครับพี่ผมขอ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อวยพรให้น้องหายไวๆนะครับเราอยากให้ทั้งสองคนเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
พูดความรู้สึกที่มีต่อกันหน่อยพี่เปล่งมีอะไรอยากจะพูดกับ พี่ไก่ไหมครับ
ครับ ก็เมื่อก่อนเคยรักเขายังไงนะครับวันนี้ก็คือยังคงรักเขาอย่างนั้นครับและก็จะรักตลอดไป
แล้วพี่ไก่ล่ะครับมีอะไรอยากจะบอกกับพี่เปล่งไหมครับ
ก็ อยากจะขอบคุณนะคะตั้งแต่ที่วันแรกที่เจอกัน
อืม อืม
ที่ยังให้ความรักแล้วก็เอาใจใส่ดูแล
อืม
ไม่ว่าจะเป็นตัวดิฉันเองแล้วก็ลูกๆก็
ครับ ครับ
รักแล้วก็จะคอยดูแลแล้วก็ให้กำลังใจพี่เปล่งตลอดไปค่ะ
อืม ผมชอบ moment moment แบบนี้มากๆผมชอบชอบคนที่บอกรักกันแล้วมองหน้ากันแบบเนี้ยผมขออนุญาตนะครับ กอดกันให้ผมดูได้ไหม <laughs> โอ้
เป็นมาก
เป็นคู่ที่น่ารักนะครับน้องทันเป็นคู่ที่เรียกได้ว่าสู้ชีวิตเหมือนที่เขาบอกเป็นครอบครัววิกฤตนะครับวันนี้ก็เรียกได้ว่าได้
ๆใช่
moment แบบน่ารักน่ารักแล้วก็
น่ารักมากค่ะ
มีหลายอารมณ์มากครับมีทั้งตื้นตันแล้วก็ มีความยินดีที่ที่ได้พูดคุยกับตัวพี่ไก่เองนะครับแล้วก็ขอให้น้องเนี่ยหายไวๆขอให้น้องเดินได้ไวๆนะครับ วันนี้ผมขอขอบคุณพี่ไก่มากที่มาร่วมเปิดมุมมองแล้วก็ เสนอตัวตนของพี่เปล่งในอีกด้านหนึ่งจากภรรยาสุดที่รักของพี่เปล่งนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับฝากไว้ด้วยนะครับในส่วนของที่พี่ไก่หรือว่าพี่เปล่งได้บอกไปในส่วนของการอำนวยความสะดวกของผู้ใหญ่ที่จะเข้ามาดูแลในเรื่องของระบบขนส่งนะครับการเดินทางต่างๆผู้พิการในไทยเยอะนะครับแต่ว่ามันอาจจะเป็นแค่จุดเล็กๆที่คุณผู้ชมยังไม่ได้ทราบยังไม่ได้รับรับรู้ในเรื่องของการเดินทางหรือจะเป็นในเรื่องของจิตใจของผู้หญิงและผู้ชายคนนี้ที่นั่งอยู่ตรงหน้าผม เป็นจิตใจที่มั่นคงและยิ่งใหญ่มากนะครับจนตอนนี้มีพยานรักแล้วเนาะถึงสองคน ฝากไว้ด้วยครับคนไทยผมว่ายังมีอะไรอีกหลายอย่างที่ต้อง รับเข้าไปในจิตใจหรือว่ารับเข้าไปในความคิดเพื่อปรับปรุงทัศนคติ แล้วก็ปลุกพลังใจร่วมกับรายการของเราไปด้วยครับ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการใจเปลี่ยนฝันนะครับกับช่วง Give for ในช่วงนี้ครับเราจะพูดถึงเรื่องของความฝันที่แขกรับเชิญอยากจะทำเพื่อผู้อื่น ถ้าพูดถึงเรื่องของความฝันที่อยากจะทำเพื่อผู้อื่นเนี่ย ตัวพี่เปรตเองมีความฝันนั้นแล้วมันคืออะไรครับ
ครับ ตรงนี้ก็คือความฝันของผมก็คือผมอยากจะให้นะครับแต่ว่าในสิ่งที่ผมให้เนี่ยผมอยากให้ไปติดตามในช่วงกิจกรรมครับ
อืม อ๋อไม่บอกอีกแล้วแขกรับเชิญของเรา
อื มค่ะ น่าจะเป็นอะไรที่พิเศษพิเศษอย่างแน่นอนนะคะ
ครับ
งั้นนะคะทันขอส่งทีมงานพร้อมกับพี่เปล่งเนี่ยไปทำตามความฝันที่อยากทำเพื่อผู้อื่นกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะณัฐนันท์รัตนมณีฉายค่ะ ทุกคนคงสงสัยว่าเอ๊ะทำไมแนนถึงมาอยู่ตรงนี้นะคะ เนื่องจากพี่สต๊อปประสบอุบัติเหตุรถชน จึงไม่สามารถมาดำเนินรายการได้นะคะ เทปนี้แนนจึงต้องมาเป็นพิธีกรภาคสนามแทนพี่สต๊อปค่ะ และช่วงนี้เราจะมาทำตามความฝันของพี่เปล่ง นั่นก็คือความฝันที่อยากจะทำเพื่อผู้อื่น กิจกรรมจะมีอะไรกันบ้างตามแนนไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่เปล่ง
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้กิจกรรมที่อยากจะทำเพื่อผู้อื่นมีอะไรบ้างคะ
ครับก็ด้วยที่ว่าพี่เปล่งเองเนี่ยผลิตและจำหน่ายเสื้อผ้าเด็กนะครับก็เลยอยากจะมอบเนี่ยสิ่งที่ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีและก็มีคุณค่าให้กับน้องๆนะครับโดยที่เราเองเนี่ยเป็นผู้ใหญ่นะครับเติบโตมาก่อนเราเองก็ยังใส่ใจและก็ยังห่วงใยเด็กๆอยู่นะครับที่มาในวันนี้ส่วนหนึ่งก็คือเพื่อที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆของเราด้วยครับที่มูลนิธินะครับเด็กเร่ร่อนบ้านครูมุ่ยนะครับ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมของวันนี้เลยค่ะ
ขอสวัสดีน้องๆนะครับพี่เปล่งเข้ามานะครับที่บ้านหลังนี้นะครับรู้สึกว่าที่นี่มีความอบอุ่นอยากจะถามน้องๆก่อนว่านะครับบ้านของเราชื่อบ้านอะไรครับ บ้านครูมุ้ยเมื่อสมัยพี่เปล่งเนี่ยเป็นเด็กนะครับคำขวัญวันเด็กของพี่เปล่งก็คือเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าช่วงมัธยมเนี่ยพี่เปล่งก็ ไปบวชเรียนที่โรงเรียนปริยัติสามัญวัดไพศาลศักดารามพระอารามหลวงนะครับที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เมื่อหลายปีที่ผ่านมานะครับพี่เปล่งประสบอุบัติเหตุจนกระทั่งนะครับ ตัดขาข้างขวานะครับแต่พี่เปล่งก็สามารถที่จะยืนหยัดหรือว่าต่อสู้มาได้โดยที่ในวิกฤตทุกวิกฤตมันมีโอกาสนะครับพี่เปล่งก็ไปเรียนปริญญาตรีไปเรียนปริญญาโทนะครับจนกระทั่งมาทำธุรกิจของตัวเองพี่เปล่งก็ นึกถึงน้องๆของเรานะครับเรียกว่าถือโอกาสเป็นตัวแทนของผู้ใหญ่ในสังคมนะครับที่มันยังขาดเพื่อที่จะก้าวไปเป็นผู้ใหญ่ต่อไป ดังพระราชดำริขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับพอเพียงพอประมาณแล้วก็มีภูมิคุ้มกันนะครับและจะต้องเป็นคนที่มีความรู้และคุณธรรมนะครับเพื่อที่จะก้าวไปเป็นผู้ใหญ่ในสังคมที่ดีในอนาคตต่อไป
สวัสดีค่ะคุณมุ้ย
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็อยู่ที่มูลนิธิเด็กเร่ร่อนบ้านครูมุ้ยนะคะก็อยากให้คุณมุ้ยเล่าประวัติคร่าวๆนิดนึงเกี่ยวกับที่นี่ค่ะ
ค่ะ ก็เราเปิดมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะคะ มันจะมีมีเด็กอะค่ะ ที่เขาพ่อแม่เขาทอดทิ้ง แล้วเด็กไม่มีเอกสารไม่มีใบเกิด
เหมือนไม่มีใบสุติบัตรอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ จะทำยังไงเพื่อที่จะให้เด็กได้เข้าเรียนหนังสือ เพราะว่าไอ้คนที่เลี้ยงเนี่ยก็ปั้มปั้มเป๋อเป๋อ
อืมค่ะ
คือเขาเก็บขยะ เราก็เห็นเด็กอะนอนอยู่ในไอ้อะไรนะไอ้ที่เก็บขยะ เด็กเจ็ดขวบแล้วอะมันสมควรที่จะได้
ได้เรียนได้อะไรใช่ไหม
ได้เรียนน่ะเราก็เลยไปคุยกับที่โรงเรียนตอนแรกอะทางโรงเรียนก็มีปัญหาเหมือนกันไม่อยากรับ
โรงเรียนทั่วไปอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณ
ใช่ค่ะเมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ยแล้วเราอ้างด้วยสิทธิเด็ก
ก็เลยยอม
จน <laughs> ใช่
<laughs> ก็เลยยอมให้น้องได้ไปเรียนคือเหมือนกับเราก็ทุ่มกับมันไปเยอะพอตัวเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่ามันจะมีเด็กอ่ะที่พักอยู่กับเราด้วยแล้วเด็กบอกว่าครูขออย่าให้ครูไปไหนนะขอให้ครูอยู่ที่นี่ถ้าหนูไม่ได้ครูนะหนูจะต้องไปเร่ร่อนหรือไปขอทานที่ไหนนะหนูจะช่วยครูขายลูกชิ้นหน้าบ้าน
เหมือนก็ ขายลูกชิ้นปิ้ง
ก็เลยได้ผูกพันมาเรื่อยๆ
ถามนิดนึงเกี่ยวกับการที่จะทำเพื่อผู้อื่นค่ะแล้วที่ด้วยที่พี่เปล่งมาทำกิจกรรมแล้วตัวพี่เปล่งก็คือมีความบกพร่องทางด้านร่างกายอยู่แล้วนะคะอยากคิดว่าคุณมุ้ยมีความคิดเห็นยังไงบ้างคนมีความบกพร่องทางด้านร่างกายมาทำเพื่อผู้อื่นอย่างเงี้ยค่ะ
ก็รู้สึกประทับใจกับพี่เปล่งนะคะตัวเองก็พิการอยู่แล้วก็ยังยื่นโอกาสให้กับสังคมอะนะช่วยเหลือสังคมอะไรเงี้ยค่ะอย่างก็คือตอนนี้เหมือนครูมุ้ยก็ได้มีโอกาสได้ช่วยเหลือเหมือนกันถ้าเรามีโอกาสเราก็อยากจะช่วยแบบนี้คือ
ค่ะ ค่ะช่วยเหลือสังคม ค่ะ ค่ะ ช่วยซึ่งกันและกันนะเนาะเขาช่วยเราแล้วก็ช่วยเขาอย่างเงี้ยนะ
อืมใช่ค่ะเพราะว่า ค่ะตอนนี้มันมีเคสอยู่ที่ว่าเขาหกล้มแล้วก็ไม่สามารถที่จะอ่า ดูแลตัวเองได้แล้วก็ส่งข้าวส่งน้ำแล้วก็ติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มาช่วยเหลือเขาเขาไม่มีบ้านไม่มีอะไรเป็นผู้ชายเร่ร่อนนะอายุสี่สิบแล้วค่ะ ครูหยุยจะเรียกที่นี่ว่า โรงทานในชุมชน
หลังจากที่พี่เปล่งได้ทำกิจกรรมนะคะกับกิจกรรมที่อยากจะทำเพื่อผู้อื่นค่ะวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกมีความสุขแล้วก็อบอุ่นใจนะครับการได้เป็นผู้ให้เนี่ยถือว่า เป็นการมอบสิ่งที่ดีอยากให้ผู้ใหญ่ทุกคนนะครับหันกลับมามองเด็กๆของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กเร่ร่อนเด็กด้อยโอกาสทางสังคมอะไรต่างๆพวกนี้นะครับกลับมาดูแลกลับมาห่วงใยเขากลับมาให้เขานะครับเพื่อให้เขาเป็นคนดีของสังคมต่อไปนะครับ
ค่ะแล้วก็อยากให้พี่เปล่งฝากถึงคุณผู้ชมนิดนึงค่ะที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ค่ะว่าการที่เราจะเป็นผู้ให้หรือว่าการที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อผู้อื่นนะคะเราจะมีจุดเริ่มต้นหรือว่ามีข้อคิดยังไงบ้างคะ
ครับอยากจะฝากถึงท่านผู้ชมนะครับ การที่จะเป็นผู้ให้เนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นคนปกตินะครับหรือคุณจะเป็นผู้ที่มีความบกพร่องทางร่างกายหรือทางด้านใดด้านหนึ่งนะครับคุณก็สามารถที่จะให้ได้นะครับเพราะการให้เนี่ยไม่ได้จำกัดว่าคุณต้องเป็นนายกนายขอเท่านั้นที่จะให้
ค่ะ
นะครับทุกคนนะครับที่มีความรู้สึกว่าอยากจะให้คุณก็สามารถให้สิ่งที่มีคุณค่าให้กับน้องๆหรือเด็กๆของเราได้เลยครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ครับรายการใจเปลี่ยนฝันต้องขอขอบพระคุณคุณเปล่ง วงศ์สมบัติเป็นอย่างสูงครับที่ให้เกียรติกับทางรายการเรามาพูดคุยถึงเรื่องราวชีวิตในทุกๆแง่มุมพร้อมทั้งถ่ายทอดสาระความรู้ให้กับคุณผู้ชมและร่วมกันปลุกพลังใจเปิดมุมมองใหม่สู่ฝันอันยิ่งใหญ่ที่ทุกคนอยากเดินตามและมาเจอเจอกับเราที่นี่ทุกวันเสาร์เวลา เจ็ดโมงถึง เจ็ดโมงครึ่งช่อง NOW26 ชีวิตดีได้ไม่ต้องรอผมสต๊อปกอบกิจจะเจิดการครับ
ดิฉันน้องทานนิชารีเป็นเอกชนะศักดิ์ค่ะ แล้วกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ในรายการใจเปลี่ยนฝันวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ข้าวใครกินคนนั้นก็อิ่ม
เสียงพร้อม
พร้อมค่ะ
อ้าว yes พร้อมจ้ะ
ช่วงสามสองครั้งหนึ่งเทคหนึ่งสองกล้อง
Action Action
อาจารย์ขอโทษ